สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับมายนะคะ วันนี้จะมาลองใช้โปรแกรมเกี่ยวกับสังคมศึกษานะคะ คือโปรแกรม Yourchildlearns นะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าโปรแกรมนี้นะคะ เกี่ยวอะไรกับสังคมนะคะ ก็เข้ามาเลยค่ะ อ่าพอเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเจอกับหน้านี้ค่ะ ก็คือโปรแกรมนี้นะคะจะมันมันก็จะเกี่ยวกับแผนที่ค่ะ ก็มี ให้เลือกมากมายเลยค่ะว่าต้องการแบบไหนนะคะ มาลืมบอกค่ะว่าแอปนี้ก็เอ่อโปรแกรมนี้นะคะ สามารถเปลี่ยนเป็นภาษาได้นะคะ ก็จะเป็นภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษก็ได้ค่ะ แต่ว่าขออนุญาตใช้เป็นภาษาไทยนะคะ อ่า เดี๋ยวจะลองเล่นให้ดูนะคะ เดี๋ยวไม่ เข้าตรงนี้ เข้ามาแล้วก็จะเจอกับ แผนที่ค่ะ ก็จะมีให้เลือกเยอะแยะเลยค่ะว่า แผนที่อะไรบ้างนะคะ ก็ เลือกได้ตามความเหมาะสม เลือกได้ตามความสนใจเลยค่ะ ว่าต้องการ แผนที่ของทวีปอะไรนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะลองเล่นทวีปยุโรปให้ดู อืม พอเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเจอกับแผนที่ค่ะ แผนที่นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะเจอกับ เกี่ยวกับข้อมูลของเอ่อยุโรปนะคะ เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ถ้าสมมติว่าใครรู้สึกว่าเออแผนที่มันใหญ่เกินไป ก็แบบต้องเลื่อนต้องอะไรอย่างนี้ อยากได้ขนาดที่มันพอดีกับจอนะคะ ก็ตรงนี้เลยค่ะ มันจะมีแผนที่ขนาดเล็กให้ค่ะ อ่ะ พอกดเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะพอดีกับจอเลยค่ะ ถ้าทุกคนสังเกตนะคะ ก็คือเมื่อเมาส์เลื่อนไปอยู่ที่ส่วนใดของทวีปยุโรปนะคะ ก็ จะขึ้นเป็น ชื่อประเทศนะคะ แล้วก็ ชื่อของเมืองหลวงนะคะ ก็จะขึ้นให้ทุกที่เลยค่ะว่า เมืองเอ่อประเทศนี้นะคะ มีเมืองหลวงชื่อว่าอะไรนะคะ ก็ มันก็จะขึ้นให้เราดูเลยนะคะ ก็คล้ายๆเป็นสื่อการสอนได้เลยค่ะ ต่อมา ตัวนี้ค่ะ ก็คือปริศนา แผนที่ยุโรปนะคะ กดเข้ามาแล้วนะคะ ก็เจอกับหน้านี้ค่ะ ก็จะเห็นว่ามันจะแบ่งเป็นประเทศแล้วก็เมืองหลวงนะคะ แล้วก็จะมีระดับให้เลือกค่ะว่าอยากได้แบบง่ายหรือแบบยากนะคะ เดี๋ยวเราลองเล่นแบบง่ายก่อน อพอเข้ามานะคะ ก็หน้าตาคล้ายๆจิ๊กซอว์เลยค่ะ ก็คือเหมือนเราเอาตัวนี้นะคะ ก็คือประเทศนะคะ ก็เช่นโปแลนด์นะคะ แล้วก็เลือกเลยว่า โปแลนด์อยู่ตรงไหนนะคะ ก็เหมือนแบบเป็นการทวนว่า อ่า ประเทศนะคะอยู่ส่วนใดของทวีปนะคะ แล้วก็เลือก ได้เลยค่ะ ก็คือแบบคลิกวางได้เลยค่ะ นำมาลากมาวางได้นะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่า เอ๊ะ หาไม่เจอ หามานานแล้วก็หาไม่เจอนะคะ แต่แบบ อยากแบบอยากเปลี่ยนอะ อยากเปลี่ยนตัวนี้ไม่เอาแล้ว อยากเปลี่ยน อยากเปลี่ยนเป็นตัวต่อไปเลย ก็ เราก็ปล่อยเลย มันก็จะเป็นตัวใหม่ขึ้นมาให้เราเลย แล้วก็สามารถเลือกได้เลยค่ะ ถ้าสมมติว่าเป็นแบบเกมที่นำมาแข่งกันสองกลุ่มใช่ไหมคะ ก็แบบส่วนใหญ่คนเราเนาะก็แบบเน้นความเร็วก็แบบ เอ้ย หาเนี่ย หาไม่เจอ หาไม่เจอ ก็คือปล่อยแล้วก็รอ รอ รออันต่อไปเลยนะคะ อ่า ต่อมานะคะ ก็เลื่อนลงมานิดนึง ก็จะเจอคำว่าร้อย เอ่อ หนึ่งพันหนึ่งร้อย คำถาม ยู เอส นะคะ ก็จะเป็นคำถามเกี่ยวกับสหรัฐอเมริกาค่ะ อ่า พอเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเจอกับหน้าตาแบบนี้ ก็จะเป็นแผนที่เหมือนกัน เขาบอกว่าคลิกที่ใดก็ได้เพื่อเริ่มเกม ก็จะมีคำถามขึ้นมานะคะ แล้วก็จะมีพื้นที่สีเหลืองๆ ส่วนตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นส่วนที่เขาให้เราตอบค่ะ แล้วก็กดไปที่พื้นที่สีเหลือง ถ้าผิดมันก็จะขึ้นเป็นสีแดง แล้วก็เฉลยว่าตรงไหนถูกนะคะ คลิกเลย อ่า ถ้าเราตอบถูกนะคะ ก็จะขึ้นเป็นสีเขียว แล้วก็จะได้ดาวด้วยค่ะ เดี๋ยวเราลองย้อนกลับไปนะคะ ก็คือเดี๋ยวเราลองมาเล่นแบบประเทศแบบยากกัน อ่า ประเทศแบบยากนะคะ สิ่งที่ไม่เหมือนกับแบบง่ายคือ แบบง่ายมันจะเป็นเส้นแบ่งประเทศมาให้เรารู้ใช่ไหมคะว่า อ่า ประเทศถ้าลักษณะแบบนี้อยู่ส่วนตรงนี้ใช่ไหมคะ แบบยากก็จะเพิ่มเลเวลขึ้นมานิดนึง ตรงที่ มันไม่มีเส้นแบ่งมาให้นะคะว่า เขตของประเทศแต่ละประเทศอะคืออยู่ส่วนตรงไหน มันก็จะยากขึ้นมานิดนึง อ่ะ อย่างนอร์เวย์เราก็ต้องเดาแล้วว่านอร์เวย์อยู่ตรงไหนนะอะไรอย่างนี้ค่ะ ถ้าตอบถูกมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราตอบผิด สมมุติเราไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน เราก็ปล่อย มันก็จะเปลี่ยนมาให้ค่ะ ก็เหมือนกัน ก็คือจะเปลี่ยนตัวมาให้เลย อืม เราก็สามารถเล่นได้เรื่อยๆเลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาดู แบบที่เป็น อ่า เมืองหลวงกันบ้างนะคะ อ่า ถ้าเป็นแบบเมืองหลวงนะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้มา แล้วก็จะเป็นชื่อเมืองหลวงค่ะ เขาก็ให้เราเลือกว่า อยู่ตรงไหน ถ้าสมมุติว่าเราตอบไม่ถูกนะคะ มันก็จะแบบเปลี่ยนมาให้เราเรื่อยๆ แบบง่ายเนี่ยค่ะ ถ้าใครสังเกตนะคะ ก็คือมันจะมีเส้นนำร่องมาให้เรานะคะ เห็นไหมคะว่ามันจะมีเส้นนำร่องก็คือเหมือนแบบ ให้เหมือนแบบเป็นการสอนให้รู้ว่าเอออยู่ตรงนี้นะอะไรแบบนี้ค่ะ มาต่อมาเรามาดูแบบยากว่ามันต่างจากแบบง่ายยังไง แบบยาก ก็คือยังมีความเป็นแผนที่เหมือนเดิม แต่ว่าที่ยากคือมันไม่มีเส้นนำร่องให้เราแล้ว เราก็ต้องแบบ คาดเดาแล้วก็ต้องจำว่าอยู่ส่วนไหน ถ้าเราตอบไม่ถูกใช่ไหมคะ มันก็จะเปลี่ยนให้เราไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ อ่า ถ้าถูกใช่ไหมคะ ก็จะขึ้นสัญลักษณ์มาให้ แล้วก็จะขึ้นสีมาให้ค่ะ อ่า แบบนี้นะคะ ค่ะ สำหรับโปรแกรมนี้นะคะ ก็เป็นโปรแกรมเกี่ยวกับแผนที่นะคะ ก็เหมาะกับครูสังคมค่ะ ที่จะนำไปใช้ในห้องเรียนนะคะ เป็นการเป็นสื่อนะคะ ที่แบบใช้ทั้งสอนหรือว่าใช้ทั้งเล่นเกมนะคะ โปรแกรมนี้นะคะ ก็สำหรับโปรแกรม Yourchildlearns นะคะ ก็สามารถนำไปใช้นะคะ ทุกคนสามารถลองเข้าไปเล่น แล้วก็ลองศึกษาดูนะคะ เผื่อแบบชอบนะคะ แล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ได้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ